ดารารุ่งฟ้าบารมีประกบคู่กับนางเอกน้องออยตรีชฎา ขอเสียงประมือสักครั้งเถอะครับ ดังๆ และก็ดาวตลกสีดาครับ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเหตุงานบอกขานบ่นอายตำข้าวตักน้ำปั่นได้ ลมแรงก็ลายร่วมใจก็สิหา ลมแรงก็ลายร่วมใจก็สิหา แม่นางนงเอ๋ยสามเชยแม่งามระหง วงแขนที่กรีดกระดงงามเป็นวง ชดช้อย แม่นางนงเอ๋ยสามเชยแม่งามระหง วงแขนที่กรีดกระดงงามเป็นวง ชดช้อย
ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็บายโบยพัดละอองข้าวฝัดปลิวไป ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็บายโบยพัดละอองข้าวฝัดปลิวไป ยำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปากแป้งแต่งตัวงามแล้วมาคอยคนงามตามสัญญา
บ้านเหนือเคลื่อนลำวงเสวงและสนุกเฮฮาหนุ่มหนุ่มแล้วมาผัดหน้าขาวผู้สาวยักคิ้วเหลียวตาเสียงดนตรีมันก็ขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีขึ้นดังก้อง
ทิ้งน้องน้อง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 ตรีแตรมาแน่นตรอย
ตีลอยมาลอยเล่นแตร
ปล่อยมาลอย ปาทีละเมนทนทน
ปาที่ละเป็นทนท
เสียงกลองโยนยาวหัวใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมา เหตุไฉนน้องจึงบอกมา เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
เวียนหัวหมดแล้ว ไม่รู้จะเกี่ยวใครถูก
บังไปทางทิศใต้ผู้ใดเดินมากันละว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อาย มา ที่แท้ก็ควายสีขา ปอดใจที่ยาของเขา
เอา ถึงใส่สีเหลืองก็ไม่ได้ดำเหมือนควายนะครับ
ไม่ดำซะหน่อย
เธอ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  แม่นแตรละบอกกันจริง ลิงยิงตวัดถึงหู น้องบอกจะผัดมาไว้รอพี่มารับไปนั่งดูไปลองเสน่ห์กิดดาใช่ไหม
มาลงเสน่ห์น้องนุ่นใช่ไหม
ทิ้ง ทิ้งน้องน้อง ทิ้งน้องน้องตีแตรมาแล่นปล่อย ต่อยมาลอยเล่นแตร ปาทีละเมนทนทนปาทีละเมนทนทนเสียงกลองโยนยาวใจเหตุไฉนอายจึงบอกมา เหตุไฉนอายจึงบอกมา ฮึ ฮึเธอ เอาหวานเจี๊ยบ น้องหลอกให้อ้ายมา พี่อาแล้วต้องยืนเจ็บใจ ตรีแตรมาแล่นปลอยตีตรอยแล้วมาลอยเล่นแตร ปะทีละเป็นทนทน เสียงกลองโยนยาวใจเหตุไฉนเจ้าจึงบอกมา เหตุไฉนน้องจึง บอกมา ปรบมือหน่อยได้ไหม
ขอดังๆเลยครับ
กรีดดังๆหน่อยได้ไหม ครับแม่ที่มา
ความรักระหว่างเจ้าบุญหนักและบุญนาคณพรานกระต่ายแห่งนี้
เสียงกลองเพลงมันเย้าใจ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ขอบคุณมากครับ
แย่งพระกิน
ชัดๆ ว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน
ถ้าเป็นคนดีๆไม่ได้
กูพร้อมเคียงข้างมึงเสมอ
มันต้องเป็นเสือ ข้าจะเป็นเสือสิบเอ็ดตัว
อารมณ์ดูทะลุเดือดอยากรู้ว่าเลือดมึงใส่หรือคน กูจะทนไม่ถอยท้อวันนี้กูขอดับเครื่องชนคนบางคนนิสัยแคบแต่ใจมึงแสบยิ่งก็พลิกปน จะตามฆ่าดับอนาคต ต้องให้มึงหมดซึ่งอิทธิพล
ไป
นางร้ายไทยแลนด์แดนโคราชขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องขวัญใจลูกอ่างทอง ค่ำคืนนี้รับบทบาทเป็นเจ้าน้อยนา ลูกสาวของหลวงสนิท อันนี้ตัวแสบในท้องเรื่องครับน้อยนา
ไม่รอยิ้มลา ดาวเราต้องแล หากกราบละพ่อกราบแม่ ที่มา สนุกกันได้แล้ว เฮ้ ซึ โซ อ้าว ไม่รอยิ้มลาดาราตอแหลกราบพ่อกราบแม่ที่มา ถ้าตอแหลวัยรุ่นว่าคุณดาราเล่นเอารุ่นป้าปังมือพน้าอกอวบอ่อนพละไอ้นั่นอวบอึมรับรองละสะบึมทุกแบบอะทั้งเสียงทั้งสีอุ้ยอีนี่มันแสบทั้งสวยทั้งแซ่บสุดซึ้ง หน้าจอขวัญใจแน่นไปทุกจอหน้าจอขวัญใจแน่นไปทุกจอ นี่แหละสตาร์ ตัวตึง ชา โอ้ยขอบคุณค่ะ มา สักแตกมั้ยเฮ้ย สัก ขอบคุณค่ะโอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ด้านซ้ายด้านซ้ายเวทีด้วยครับน้องขวัญใจ
ขอบคุณค่ะ อยากจะลูดที่ข้อมือลงมาจังเลยแต่ก็เกรงใจ
ขอบคุณคุณคุณพี่มาลาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่มาลานะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ โอ้ย thank you ค่ะคุณพี่ thank you นะคะอะไรนะคะ พี่เอี้ยงโอ้ที่ฝากของกินมาให้ใช่ไหมคะโอ้ thank you ค่ะพี่ขอให้คุณพี่ happy happy นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่คุณพี่นะคะขอบคุณกำลังใจของนางตอแหลด้วยนะคะ ได้ โอ้ยกูสนุกอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เป็นบ้าเป็นบอขอบคุณกำลังใจจากสองน้าด้วยนะคะ thank you นะคะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยวันนี้รางวัลเยอะปีแรงก็แล้วอ่ะ ชีวิตของสาวน้อยหนาคุณพ่อคุณแม่คะไม่ว่าต้องการสิ่งใดให้กำนันแม่มาหามาให้หมดแต่สิ่งเดียวที่ชีวิตน้อยหนาขาดคงหนีไม่พ้นเรื่องของผู้ชายค่ะ แอบหลงรักคุณอำนาจมาตั้งนานแล้วแต่คุณอำนาจก็ไม่รับรักสักทีวันนี้เป็นไงเป็นกันจะไปขอความรักคุณอำนาจปรากฏว่าคุณอำนาจไม่รับรักไม่อยากจะปล้ำกับผัวเลยค่ะแม่ไปปะ อ่ะอ่ะ เออ เสิร์ฟ บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะบะบะโอบะบะโอบะบะโอบะขวัญใจกลางแม่ทั่วทุกแคว้นแดนไกลๆพี่น้องอย่าไปไหนดูทั้งแม่หนังแม่ตัวแลไม่เธอไม่ว่าเชื่อไหมไม่เธอไม่ตัวแม่ต่อรอต่อแล้วแม่เอ้ยไม่เคยเป็นรองเอ้า เชื่อ เล่นเป็นนางร้ายชุดที่ใส่ก็ต้องเซ็กซี่ถูกใจไหมคนที่มามาสิมาใกล้ๆน้องใครอยากจีบอยากรู้ไม่ต้องกลัวยืนจ้องมาที่จับจองเป็นเจ้าของหัวใจบะบะอ้อบะบะอ้อบะบะอ้อบะบะบะอ้อบะบะอ้อบะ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  สัก
พบแล้ว ท่านผู้ชมครับฉากนี้ จะได้พบและ